စရောအလဲပြီးမှဝဏယုတ်တန်၅တန်ထွက်ဆ ुल ူရပါရနော်ပထမလဲ၅တန်ထွက်ဆ ुल ူရရပုံမှန်တန်1အတန်2တန်3တန်4တန်လုံးထွက်ဆ ुल ူရရနော်ပုံမှန်တန်ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့ဝိသနှလုံးပေါင်းနဲ့ဝိသနှလုံးပေါင်းနဲ့စလုံးပေါင်းပြီးထွက်လာတဲ့တန်လို့ပြောလို့ရမယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒုတိယက ဧကတန်ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့မိုင်း A ကိုပြောတာမိုင်း A ထည့်ပြီလို့ချင်ဆိုရင်တော့ဝိစနလုံးပေါင်းမပါတဲ့အတန်လို့ပြောမယ်เนาะမြန်မာစာနဲ့ရှင်းလိုက်မယ်ဆိုရင်ဧကတန်ဒီဝိစနလုံးပေါင်းနဲ့မပေါင်းထားတဲ့အတန်ဟုတ်ပြီလားအဲ့ပြီးတော့သိုးတန်သိုးတန်လည်းရတယ်သိုးတန်ဆိုတာကအောက်ကမြင့်အတန်လို့ပြောမယ်เนาะအောက်ကမြင့်ထည့်လိုက်တော့ထွက်လာတဲ့အတန်လို့ပြောရမယ်เนาะဆက်ပြီးတော့တတိအတန်ဆိုတာပါလဲဆိုတော့တတိတန်ကမြန်မာအတန်ထွက်မှာမရှိဘူးသူကစောင့်ပြီးတော့အပေါအတန်တတ်သွားတဲ့ เจตวาตังก็จอดอมิญภีเนี่ยตระตันชินเนี่ยตวยทําได้อตันมั้ยเนาะจองเจตวาตังก็อตันကိုเอาကိုซွဲลาတယ်กออากากออากามั้ยอีกกาอะละกากาวิสนလုံးบောက်ตันปုံมันตันเนาะกาจอดวิสนလုံးบောက်พึดตัวได้เอกอตันกออากามั้ยอีกกากามาอตันก็กาไอ้โนมูมาซွဲเนี่ยเนาะตะบีเนี่ยไปถอดเนี่ยเนาะ กอากาไม่โทก,กากออากาไม่ตรีกากาอาเปมีอะไปา่าอาจาย์เชฟอะไรด่ะเนาะกออากาไม่จตวากาอากูสวยชาลาเกาซานิสล้งมาประมาณในส่วนไหสี้กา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 เจ้อาจาจออาจาไม่ออกจา จออาจ ja. าไม ja. ่ทูจ้าจออาจาไม่ตรีจ้าจออาจาไม่จตวาจาจ้าจาจ้าจ้าจ๋าดอาดาดอาดาไม่อีกดาดอาดาไม่ทูดดาดอาดาไม่ตรีดาดอาดาไม่จตวาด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 า ดาเวลาดาก็อเลบีเนี่ยตระสระอาเนี่ยวันอยู่เนี่ยปองท่าได้อ่าอเลบีเนี่ยตระตระอาเนี่ยวันอยู่เนี่ยปองပြီးလို့ถွက်ละได้แบบนี้ดิเอามาสัจจิเมเนาะดออาดาไม่อีกดาสุบุเจม้องดิง้าวดิ U ပြောတာเนาะบออาบาเมตุบะอยูปออาปาไม่อีกป่าติดต่อโออาปาเมตุบะอดออออาอาเมตุอา กาติสำหรัสชารโรเล็กีโก็ทาราสละอีเนสละงถ้าพามะกออีกีกออีกีไม่เอกกีกออีกีไม่โทกีกออีกีไม่ตรีกีกออีกีไม่จตวากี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 จออีจีจออีจีไม่เอกจี จอีจีไม่ทจีจอีจีไม่ตรีจีจอีจีไม่เจตวาจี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 ดอีดีดอีดีไม่เอกดีดอีดีไม่โทดีดอีดีไม่ตรีดีดอีดีไม่เจตวาดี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  ดีอาจารย์จะสอนมั้ยเนาะเสร็จพี่တော့ตระสระอือเนี่ยสะလုံးปองมั้ยเนาะดีแบบค่ะดีแบบค่ะเนาะอเหลบี้โกตระสระอือเนี่ยสะလုံးปองบี้วนยุรี่ไล่แท้จี้มั้ยเนาะกออือคือเสียบาลูမြန်မာစာနဲ့တန်တော်မยีလာတာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီတန်တော်ကမြန်မာစာနဲ့สะလုံးปองလို့မရလေတန်ထွက်မလို့เนาะกออือคือไม้เอกคือกออือคือไม้โทคือ กอือคือไมตรีก well ือกอือคือไมจตวาคือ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 จอือจือจอือจือไมเอกจือจอือจือไม่โทจือจอือจือไมตรีจือจอือจือไมจตวาจือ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 จอือดือ ดอือดือไม่เอกดือดอือดือไม่โทดือดอือดือไม่ตรีดือดอือดือไม่เจตวาดือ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 ดืเชิญรู้ตราตันชีสละอูเนาะสะตัวเมนะเลบีตรัตันชีสละอูปุอมมันตถอะกูอูกูกูอูกูไม่เอกกู กูกูไม่ถูกกูกูกูไม่ตรีกูกูกูไม่จตวากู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 จออูจูจออูจูไม่เอกจูจออูจูไม่ถทจูจออูจูไม่ตรีจูจออูจูไม่จตวาจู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 ดอูดู ดออูดูไม่อีกดูดออูดูไม่โทดูดออูดูเมตตริดูดออูดูเมจตวาดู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 เดี๋ยวเราเหลบีเนตรตาจิเนะสလုံးပေါင်းรีวะในยุทธแทบีดอถွက်ละได้เบลเลยนี่จิเมเนาะกออูกูไม่โทกูโซดาคะชี้ดาเนาะประเสริฐนี่บาลีชี้ดาออပြောละเนาะเซตต่อแมตออูตูไม่โทตุวิดีโอ ปูปูไมมเอกปูอภูดูแลดำไปไมมอภิยะอภิวปูโลกคนเนาะเดี๋ยวนจะเอากาบตราลีเนสซปาวจิเมเนาออะไรบเน่ยตระแตงชีสละอีเนี่ยสลองบามีบนในยุลิริทเหม่กอเอกีปุ่มแตงวุซลอมบาวแต่น้อดตราลีมาทำไหมกอเอกีไม่อกีกอเอกีไมมทุกีกอเอกีไม่ตดีกีกอเอกีไมเจตวากี จีก e e. ีจจีกีจอเอจจอเอจไม่อีกจีจอเอจไม่ทูจีจอเอจไม่ตรีจจอเอจไม่เจตวาจีจจีเจจีจีโดยดออดเดไม่อีกดีโอยดไม่ทูดีโอเดไม่ตรีด ดอีดีไม่ใช่ตัวาัีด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 ีเชอร์รูทราสละเอเนอเลบเนาสลงสับปองจามัโน่กอเอเกกอเอเกไม่อีเกกอเอเกไม่โทกแกกอเอเกไม่ตรีแกกอเอเกไม่เจตวาเกแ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 กจอเอเจ จอเอเจไม่อีกเจจอเอเจไม่ถูเจจอเอเจไม่ตรีเจจอเอเจไม่เจตวาเจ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 โดเอเดโดเอเดไม่อีกเดโดยเอเดไม่ถูเดโดยเอเดไม่ตรีเดโดยเอเดไม่เจตวาเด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 เสร็จ เด้เวลาเรียนสัจจิมาก่อเอเกไม่เอกเกอัตจีตีโอดีก่อเอเกไม่ถูกเกพีเชนดีต่อเอเตไม่เอกเต่ตาพีแม่